เด็กๆสามคนกำลังรับประทานอาหารเที่ยง มีเด็กอีกคนมาร่วมโต๊ะอาหารด้วย มีเด็กๆทั้งหมดกี่คนคะ สามและหนึ่งรวมเป็นสี่ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ มีเด็กๆทั้งหมดสี่คนค่ะ มีลิงสี่ตัวกำลังเต้นรำ และมีลิงอีกห้าตัวมาร่วมเต้นด้วย มีลิงทั้งหมดเท่าไหร่ สี่และห้ารวมเป็นเก้า สี่บวกห้าเท่ากับเก้า มีลิงทั้งหมดเก้าตัวค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ